เนื่องต่อเนื่องหมานดีครับ หลังจากหยอดน้ำกรดแล้วก็เข้าป่าอีกเหมือนเดิมเลย เอฟ ซี นี่ครับผมมากับสาวหน่อย คือเก่าออกใกล้ๆทางเลยครับ เป็นเห็ดปวกไฟหรือว่าเห็ดปวกฟานนั่นเอง เอฟ ซี ไม่เสียเวลาครับ เอาเลยครับผมขุดเอาครับ สิเบิ่งขาเขามันสิยาวบ่ว่าสาวหน่อยย่างไปแล้ว ผมก็สิเป็นคนขุดเอาเองนี่แหละอันนี้ดอกกีมันขาไปทางใดค่อยไล่เบิ่งขากันครับเบิ่งแล้วเป็นขายาวอยู่เดะนี่ เอฟ ซี โอ้ยติดไหมด้ามเสียมก็ได้ ยุงก็หลายหลายครับโอ้ขายาวอยู่หน่อยกล่องอาจสิสั่นแหน่เด้อ เอฟ ซี ยุงก็เทิงกัดครับเทิงไล่ยุงเทิงขุดเอาเห็ดโอ้ดอกที่สองครับ เกือบสิบ่เหลือกิ่งกือแล้วดอกที่สามโอ้เกือบสิหันหลังกลับแล้วครับบางหันว่าย่างมาไกลแล้วป่าบ่เคยเข้าเคยแต่มาขุดจิโปมครับดนนะนี่ครับ เอฟ ซี เดี๋ยวเด้อเจเดี๋ยวเด้อเอาสาวหน่อยโอ้ยไข่แหน่มีแห้งย่างมากำลังสิถอดใจย่างกลับ เอฟ ซี ออกเป็นแปลนจังซี่เอง
เฮ้ยออกหลายเด้ป่ามันกว้าง
อืมนี่เฮาย่างไปนี่เฮาก็วนนี่เพราะว่าป่าเนี่ยมันวนไปหาหม้องรถจอดเฮาจอดป่าข้างล่างนี่ล่ะ เอฟ ซี ได้แล้วสาวหน่อยเลาะขาเลาะแข้งมันก่อนคันหมานจั่งใดผมสิถ่ายให้เบิ่งอีกครับคันพ้ออีกติดตามต่อครับ เอฟ ซี ครับหมานต่อเนื่อง เอฟ ซี หมานต่อเนื่องครับตอนนี้ขึ้นในโพนปวก เอฟ ซี หลายดอกครับหลายดอกนี่ครับเห็ดปวกฟานเป็นหมู่เลย เอฟ ซี นี่เบิ่งมันขึ้น เอฟ ซี ผมใส่ให้เบิ่งนี่ครับเห็นบ่นี่นี่นี่ขึ้นขึ้นนี่ครับนี่ขึ้นในโพนเลยถางถางออกสาวหน่อยเดี๋ยวให้สาวหน่อยถางออกก่อน เอฟ ซี พี่ครับข้างหลังโอ้ยคนมาบ่พอ เอฟ ซี เอ้ยขึ้นจนเฒ่าผมก็สิได้คัดเอาล่ะครับพี่ครับพี่พี่โอ้ยเหลือแต่ขาก็มีโอ้ยกระจายเลย เอฟ ซี คักคักหมานหมานหมานแนวนี่ เอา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 
ขามันก่อน
เอาเอาตัวใดเอาได้เอาเลยสาวน้อย เดี๋ยวงัดก่อนครับงัดก่อน งัดตัวมันเอาได้ก่อนครับ อย่าว่ากันเด้อ เอฟ ซี เด้อ มันสิตีงแน่บังแน่ไปแล้วครับผม อย่างคนมาเห็นนำกะย่าน โอ้ย ออกจนเฒ่า เอฟ ซี เอ้ย ก็ยังไข่ครับมันเหลือให้ได้ สมมุติแม่นเขามาไต่เขาคือได้คักได้แน่แท้ เขาหูปลาครับ แต่ของเนี่ย กรีดยางเลาะทางเดิมอยู่บ่เศร้า โอ้ยหมดหมดเอาสาวหน่อยถือเลย เอาไปวางทางพุ่นเนี่ย
เน่าหมด
นี่นี่ ให้สาวหน่อยครับเอาไปวาง สิได้คัดเอา เอฟ ซี ตัวเน่าตัวบ่เน่าเนี่ย โอ้ยกำลังเห็นเห็ดปวกออกเป็นหมู่จ้าจ้า แบบสะใจจังซี่ล่ะ ที่ต้องการเจอครับ ที่ตามหากันมานานแล้ว
บ่พอเน่า
ซุ่มเน่าก็เน่าครับซุ่มออกใหม่ก็ออก ออกถึงโพ่นปวกพุ่นนะ โอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะ ให้ เอฟ ซี ได้เห็น โอ้ยออก จนเน่า ได้เท่าใดก็เอาส่ำนั้นล่ะมันเน่าแบบใด พอไหวบ่ โอ้ยดอกนี่ เน่าคักเน่าแน่
มันเป็นเสี้ย
นี่หัวได้อยู่นี่เอาดอกมัน เอฟ ซี
มดไต่ขาน่ะเห็นบ่น่ะ
มดตัวนี้บ่เป็นหยังมันบ่ได้บ่แม่นมดกัดคน
โอ้
เสียดายหยังมาพอแล้วเอาอันตัว เอาเท่าที่เอาได้แล้วเว้ย
เน่าบ่
เบิ่งกันไปยาวๆเลย เอฟ ซี คลิปนี้ โอ้ยเน่า เอาหญ้ากินกับหนอนนี่แหละเอา ได้แต่ดอกบ่ได้ขาก็เอา ไหน นี่ครับเอาไปให้สาวหน่อยครับ โอ้ย เอฟ ซี เอ้ย วาสนาสิมาพ้อ ก็บ่แน่ดอกครับคนบ่ทันย่างมาทางนี้ ผมคิดว่ามันต้อง เจออีกละ ผมกับสาวหน่อยนี่มื้อนี้หมานแล้ว นี่ครับ ดอกกี เอฟ ซี เกิดในอันนี้เลย เอาให้พ่นขุดเอาให้พ่นปัวครับ นี่ เอฟ ซี นี่ครับ
โอ้ยแม่งกินกับกอง
สุดยอดเลย เอา
อ้อมโพนเลยพุ่นทั้งพี่
ใจเย็นใจเย็น โอ้ย เอฟ ซี เอ้ยถึงกำลังสิออกก็มีครับเห็นบ่ขาวๆอยู่ข้างในนั่น โอ้ยเอาเอาเอา หมานเถอะว่าสาวหน่อย จมมาโดนครับว่าบ่พ้อจักเทื่อมีแต่บ่าวหมูพ้อว่าซั่นบัดนี้เจอเอง
นี่
เต็มๆเลยครับ เจอแบบจ๊ะๆปาดเน่าคักเน่าแน่อู้ยเบิ่ง
สี่ดอก
เอฟ ซี เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ครับมันดันออกครับ นี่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 ให้เบิ่งครับนี่นี่ครับ ดันออก อืม เอาแล้วครับ เอาแล้ว ต้นน้ำสำนาอยู่ตอนหานี่ อืม ตกผวง ตกผวงเลย นี่ เอฟ ซี นี่ครับ
หมดกิน
สองดอกครับสองดอก ดอกกี้ ทั้งขาเขาพ่น
สี่ดอกเลย
นี่ โอ้ยข้างในกำลังสิออกก็มี เอฟ ซี เห็นบ่ นั่นครับขาวๆนั่นข้างใน
โอ้ยดอกอันนี้นี่
อืม นี่ครับ เอาแล้วครับ เอฟ ซี จังซี่เอาเบิดแล้วครับ เฮ้ยของหายาก
หมดกิน
สม สมกับยางมา สมเบื่อ รถกะเบียดต้นไม้สาวหน่อยเจ็บขาว่าซั่น โอ้คันครับคันคัน ยุ่งยุ่งบ่แม่นมดกัด ใส่ตัวใดอีก โอ้ยตัวนี้ครับ เบิ่งแหน่ เอฟ ซี เบิ่ง หยาดกันกับแมงแล้วครับเอ้า กับแมงกับหยังไปซั่นล่ะ มันกินดอกเขาก็กินขา ขายาวอยู่นี่เห็นบ่ครับ ขางามๆ อืมน้อย สิเน่าเลยเด้นี่ เอาตัวเหลือดอกนิดหน่อย
มีอยู่เด้อล่ะขามัน
นี่ก็เอาแล้วขุดเอาแล้ว นี่ เอฟ ซี มันออกมาตอนเนื่องจังซี่ครับ เฮ้ย
มันพอหมู่ว่านนี่
เหลือใจเด้ พอว่านก็ดอกจี้แล้วก็บ่ได้เบิดจังซี่ ก็สิบ่ได้เห็นเบิดจังซี่คันฮอดมื้อวาน แต่ว่าสิได้มาเล็มของเก่าหั่นล่ะ คันฮอดมื้อวาน นี่ เอฟ ซี สาใจบ่ครับ เอ้าสาวน้อย อืม เล่าใจเลยวะเก็บเห็ดหมู่นี่ สมราคาอยู่ สุดยอดครับ เอฟ ซี นี่ครับ ได้หมู่เดียวครับเกือบเต็มถุงติดตามต่อ เอฟ ซี ขันหมานเนี่ยผมไทยเบิ่งต่อครับ นี่ เอฟ ซี หมานต่อเนื่องครับหมานต่อเนื่อง ให้เบิ่งเลยครับว่ามันออกแปลนหรือบ่แปลนครับ นี่ แปลนบ่ เอฟ ซี นี่ครับ นี่พื้นที่โล่งๆสิล่ะครับ โอ้หมานหมานหมานมือนี่ สุดยอดเลย มีอีกบ่ ย่างมา นี่ครับผมเอิ้นสาวหน่อยมาแล้ว โอ้ สมบัติแม่นห้อยเขาขุดเอาคักเอาเนี่ย ออกจั่งซี้ดิออกเป็นแปลนจั่งซี้เลยติโอ้นี่ห้อยเอา มันนี่ปุ๋ย เอฟ ซี วางนี่ สมบัติแม่นมันออกแสดงว่ามันเหลือครับนี่ เหลือเขา โอ้สุดยอดเลย อืม เดี๋ยวเอาเห็ดก่อน เอฟ ซี เอาเห็ดก่อนจะได้หาต่อครับ จะได้หาต่อคุณคุณ เอาขุดเอาเลย
ไปแล้วบ่
ถ่ายแล้ว ถ่ายต่อเนื่องมาแล้วนี่ มาเบิ่งไอ้สาวหน่อยเอาเห็ด เอฟ ซี
หาย
ดอกหายได้ขาก็เอา โอ้ มันอักออกครับ เห็ดมัน โชคดีมาเห็นแล้ว เอฟ ซี นี่ครับจักดอกละ อยู่ใต้มือขาหนึ่งหน่อย นี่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  นี่ครับ เอฟ ซี นี่ครับ เอฟ ซี มันออกเป็นแป้นเลยครับ ออกมักย่องขนาด โอ้ดีใจหลายมาพอ ใส่ทางนี่เลยเสียงรถเขา ทางบ้านน้องแวง บ่เสียเวลาเอาใส่เลย โอ้ออกเป็นแปลน ข้างทาง เอฟ ซี เอ้ยเห็ด ประทับใจเลยครับ ถึงไอ้มันสิถือกินไปแน่กับยามันครับ มื้อนี้ถือว่าหาเห็ดได้อีหลี ยอมรับเลย แล้วก็ได้ได้ของดีพร้อม เห็ดปวกฟาน เอฟ ซี เห็ดปวกไฟ นี่ละ สุดท้ายแล้วก็ได้มาเจอครับ ยอดอีหลี เอาเดี๋ยวปล่อยสาวหน่อย เคลียร์ขาไปก่อนครับ เดี๋ยวผมสิเลาะเบิ่งไกลๆกันอีก โอ้ลืมเสียมใช่ล่ะ โอ้ พ่อเฮ็ดลืมเสียม เอฟ ซี เอาจังไดขันผมพ่ออีกผมสิถ่ายให้เบิ่งอีก เอฟ ซี ติดตามครับ กะโอเคครับ เอฟ ซี ครับตอนนี้กะกำลัง ย่างหลบหาทางกลับเป็นรถครับ หลงทางได้เฮ็ดอีกแล้ว เอฟ ซี สิสิไปถึงทางบ่บุนี่ติดตามกันครับผม สุดท้ายนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับเด้อช่องลำนำอีสานคือเก่าละ เอฟ ซี อย่าลืมกดกระดิ่งนำครับ อืม จึงได้ไปเบิ่งแล้วชอบใจกะนั่นแหละครับผมติดตามกันไปเรื่อยครับสำหรับช่วงนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ